สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากแนวทางคนที่ 22 มือสุดท้ายจากมือนี้สำหรับดาวโจนส์ 22 เดือน 11 จากพฤศจิกา 2568เนาะจะมาพบกับแนวทางของแอนจอยคือเก่าตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางดาวโจนส์ที่ 22 มื้อนี้จะมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้า แนวทางของวันที่ 21สำหรับดาวโจนส์ของเฮาจ้า แนวทางดาวโจนส์ที่ 21 เลขเด่นให้5กับ 4 จ้า สำหรับผลบน 226 51ล่างมา51จับคู่พลาดไปเนาะแต้มเดียว50โอ้โห54 57 58 59 50มา51เด่นหาของเฮามาจะไซวิ่งไซลูดของเฮาแต่ยิบจับหาไปวิ่งไปลูดมาล่าง51จ้ามาเด่นหาวิ่งลูดหา สำหรับดาวโจนส์วันที่21จ้า วันที่22มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสินำไปเป็นแนวทางเนาะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะจะสำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮาจะมักอยู่ในดาวรอบใดก็ พิจารณากันเบิ่งเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจะสำหรับแนวทางที่ลงให้เนาะจ้ะคำนวณให้ตามสูตรจะมีตัวมักข่อยตามจะบ่มีตัวมักก็สามารถปล่อยผ่านได้จ้า โอ้โห สำหรับ นอหนู สำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮาจะมื้อนี้เลขเด่นให้6กับ5วิ่งลูดจ้า6655คือเบอร์เลขเด่นเด้อพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบเบอร์เลขเด่นก็ตามได้เนาะบ่มักบ่ชอบเบอร์เลขเด่นก็สามารถปล่อยผ่านได้จ้าวิ่งมักตัวใดชอบตัวใดก็วิ่งลูดได้จ้า จับคู่เด่น6วิ่งลูด6 6 7 6 8ตัวประกบคู่มือนี้ได้เลขเลี่ยงอยู่เนี่ย6 9 6 0 6 1สำหรับเด่นหา6 5 7 5 8 5 9 5 0 สำหรับตัวเน้นของเฮาจ้า เด่น5รูด5ดาวโจนส์มื้อนี้เน้น57กับ58เด่น6เน้น68กับ61เบอร์เลขเด่น66 55เน้น55โอเคเรียบร้อยจะสำหรับดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้คอยมาปังปังเด้งเด้งโตเน้นโตเจาะเต็มเต็มบนล่างละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เขามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้องที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้จะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้แต่แนวทางดีๆ มีให้กันได้ทุกวันจ้าคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะสำหรับดาวโจนส์ของเฮาจ้า